ชาวนาราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงยอมเปิดถนนสายพระรามที่สองขาเข้ากรุงเทพหลังเรียกร้องรัฐบาลจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาเจรจาให้เปิดเส้นทางโดยชาวนายอมเปิดถนนให้ภายใต้เงื่อนไขรัฐต้องจ่ายเงินภายในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้หากยังไม่ได้จะกลับมาปิดถนนอีกครั้ง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ช่วยนักท่องเที่ยว ยี่สิบ คนที่โดยสารเรือท่องเที่ยวไปยังทะเลแหวกและเกิดรูรั่วใต้ท้องเรือเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยส่วนเรือท่องเที่ยวลำดังกล่าวถูกลากเข้าฝั่งและจมลง ผู้ก่อความไม่สงบวางระเบิดและยิงถล่มซ้ำเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทานโตขณะเดินทางกลับจากตรวจสอบที่เกิดเหตุพบวัตถุต้องสงสัยที่ท้องที่หมู่สี่แรงระเบิดให้ทำให้ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสี่นาย
สนับสนุนโดย Attack ทรี ดี Clean Action.